สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนสายเชือกสตาร์ทอะที่ขาด กับลานสตาร์ทเบา2ชั้นโอ้โหมันวุ่นวายครับคุณผู้ชมครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันวุ่นวายเพราะชิ้นส่วนมันเยอะเหลือเกิน ประกอบยังไงละบาดนี้เดี๋ยวทำตามผมช้าๆนะ อันดับแรกนะถ้าสปริงมันฟุ้งอันนี้ใส่ง่ายก็สปริงก็มาเกาะนี้ก่อนแล้วพันขดเข้าไปอันนี้ง่ายมันพันเข้าเบ้าง่ายๆสอง ขอดหัวเชือกไว้ นะครับแล้วก็ใส่ตามร่องนี้ก่อนมันก็จะมีร่องเชือกของมันใช่ไหมครับ ทีนี้เราเอาเชือก มาใส่ละ เดี๋ยวพี่ดูนะทีละขั้นตอนนะเพราะหลายคนนี่โอ้โหวุ่นวายกับไอ้นี่มากเลยอันนี้มาพักเชือกมันไว้ตรงรอกทุกอันเนี่ยมันจะมีบ่าพักเชือกไว้ให้อยู่พักไว้อย่างนี้ก่อนพักไว้อย่างนี้ก่อนคราวนี้เราต้องเอาตัวนี้มาใส่กับฝาลาน ฝามันก็จะมี <coughs> เขี้ยวแง่งเพื่อให้เข้ากับ สปริงตัวนี้นะฮะพี่ๆก็หย่อนมันลงไปให้มันตรงไอ้ สปริงอะนะฮะ ปึ๊บ ใส่แล้วนะ สิ่งแรกที่อยากให้ทำก็คือพันในตัวนี้ก่อน ม้วนสปริงก่อนเพื่อมันจะง่ายที่สุดวิธีนี้ง่ายที่สุดละ บางท่านอาจจะมีวิธีอื่นผมไม่รู้แต่วิธีนี้คือง่ายที่สุดผมจะพันก่อนนะผมจะใช้ลักษณะกดเอา กดเพื่อไม่ให้มันเด้งออกนะ พันไป สัก 3-4 รอบก่อนสปริงมันก็เริ่มตึงไปเรื่อยนะฮะคุณผู้ชมครับ อย่างนี้นะ พอละผมรู้สึกว่าผมพอละ ปึ๊บกดมันไว้กดมันไว้อย่าให้มันออกมาเอาเชือกสอดไป เชือกสอดเข้าไปรูนี้นะฮะรูเชือกนี่นะ ดึงมันไว้ปึ๊บ เราใช้ทักษะพิเศษนิดนึงก่อนในการม้วนเชือก ม้วนให้เป็นปมนะแล้วปล่อยมันไหลมาก่อนนิดนึง ไปช้าๆนะทำฝึกช้าๆนะอันนี้โอเคละ หายใจได้แล้วเมื่อกี้กั้นหายใจอยู่นะ ทีนี้ไว้อย่างนี้แล้วเราก็มาประกอบชั้นที่2ครับคุณผู้ชมครับชั้นที่2ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างสปริง ใส่สปริงลงไปก่อนปึ๊บแล้วก็ตัว กระเดื่อง ก็ใส่ลงไปปึ๊บนี่ให้มันเข้าล็อกมันเห็นไหมมันจะมีล็อกมันเห็นไหมใส่ท่านี้ไม่ได้มันไม่ลงนะให้มันลงล็อกมันนี่นี่นี่อย่างนี้ อันนี้ก็คือ ชั้นนอกอันนี้ก็จะเป็นสปริง ลดกำลังอัดนะชั้นนอกนะสปริงตัวใหญ่ ทีนี้ไอเนี้ยมันจะวุ่นวายแล้วนี่มันจะมีกระเดื่องนี่มานี่โอ้โหมัน นรกตรงนี้แหละ วิธีการนะครับเอาอันเนี้ยชี้ขึ้น ชี้ขึ้นบน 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 มันจะมีสองแง่งนะพี่เห็นปะ มันไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันงอหน่อย อันนี้มันตรง เอาตัวตรงเนี่ยชนกับผนังไว้ นี่ชนกับผนังฝั่งนี้ ตัวตรงชนผนังไว้ ตัวที่สองใส่ไป ตัวตรงชนผนังไว้ แล้วก็เอาขาเนี่ย ใส่ลงไป อย่างนี้นะฮะ ให้มันอยู่อย่างนี้ก่อน ใส่ลงไป ให้มันอยู่อย่างนี้ก่อน นี่ มันจะอยู่อย่างนี้ นะ คราวนี้เอาตัวนี้ใส่ละ วิธีการก็คือเอาสปริงขึ้นข้างบน ตัวร่องเนี่ยมันจะต้องเข้ากับขานี้ใส่ลงไปก่อน มันจะติดเห็นไหม เราเอาเข้าทีละตัวครับ โดยใช้ไขควงแบนเนี่ยดันมันไป เอาเข้าทีละฝั่งนะพี่นะ ค่อยๆดัน ดึงปุ๊บ ฝั่งนี้ลงแล้วนะ ย้าย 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 เอาฝั่งนี้มาดันฝั่งนี้อีก ค่อยๆ ค่อยๆ ปุ๊บ ลงแล้วเห็นไหม easy ไหม แล้วค่อยใส่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เข้ากับเดือยตัวนี้นะ ปุ๊บ ใส่น็อต คราวนี้ใส่น็อต ใส่น็อต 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 ไม่ยากนะ ค่อยๆฝึกนะ มันคือปัญหาถ้าเกิดว่าหลายท่านแบบไม่เคยถอดอะไรเงี้ย แกะออกมาแล้วมันฟุ้งมั่วไปหมดเลย ปัญหาเกิด ปัญหาเกิด แต่อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดละนะฮะ ไปฝึกใช้ดูนะ หลายท่านใช้ลานแบบนี้นะครับ แล้วไม่สปริงขาดมั่ง เชือกขาดมั่ง ทำเองที่บ้านพี่น้อง ทีนี้อันนี้อย่าเพิ่งปลด เหมือนเดิม เหมือนเดิม ใส่นี่มาก่อน นี้ใส่อันนี้นะ ใส่อันนี้ขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บ ใส่ไว้ปึ๊บ ตามมาด้วยอันนี้ แล้วก็ตัวล็อกเชือก อันนี้กันหลุด กันหลุด อันนี้มัดเป็นปกติได้เลย มัดปกติได้เลยนะฮะ เพราะไม่ต้องกลัวหลุด เพราะมันมีเหล็กกันหลุดให้ละปึ๊บ ใส่ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ดันขึ้น ดันขึ้นปึ๊บ เก็บปลายเชือกหน่อย เพื่อความสวยงาม นี่ แล้วก็ปลดล็อกครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายไหม easy นะ ลองไปฝึกทำดูนะคุณผู้ชมนะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ สวัสดีครับ
ทรัพย์ศิริ Online บริการจัดส่งทั่วไทย มีเครื่องให้เลือกมากมาย งานขับรถเข็นหรือสายสะพาย เลือกได้ที่ทรัพย์ศิริ Online ทุกตัวมีประกันพร้อมอะไหล่ ซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มยิ่งมั่นใจ ลุงป้าบอกต่อหลานชาย เลือกช็อปที่ทรัพย์ศิริ Online ทรัพย์ศิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายดาย เรื่องเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจ ทรัพย์ศิริ Online